สวัสดีครับพี่น้องมื้อนี้ผมสิพาพี่น้องมาเข้าสวนเนาะครับเนาะ เบิ่งบรรยากาศยามมื้อแลงครับ มาเบิ่งว่า หลังจากผมกลับมาบ้านได้ประมาณ ครึ่งเดือนแล้วครับ ว่ามีหยังแหน่เกิดขึ้นครับ มาเลยก็ปลูกตะไคร้ครับ เห็นบ่ ตะไคร้ เริ่มปลูกตะไคร้มี อันนี้ก็มาจากกรุงเทพเนาะครับเนาะผักชีฝรั่ง อันนี้ก็ ไผ่ครับ ผมก็ตัดจากกอไผ่ครับมาชำไว้ครับ ก็เริ่มแตกแล้วครับพี่น้องเริ่มแตกแล้ว นี่ก็ตะไคร้ครับ เห็นบ่ตะไคร้ อันนั้นครับ ไอ้ชะอมครับชำอยู่ครับชะอม อันนี้ครับ น้องเฮงเฮงมาจากกรุงเทพคือกันครับอืม มาสัมผัสชีวิตบ้านนอกของนาคอกนาของเรา น้องแมวครับ มาจากกรุงเทพครับ สิทิ้งกะ สงสารเนาะลิตนครับ ก็เลยพาเขามานำ พูดอีกตัวหนึ่งครับ ย่างอยู่พุ่นครับ เอามาหาโตครับ พี่น้องเอ้ยแมวครับ เขาก็ได้ย่างเล่นเขาบ่เคยสัมผัส หัวสัมผัสสวนเนาะอยู่ในในตึก มาอยู่ในบรรยากาศบ้านนอกเขาก็ ชอบครับ น้องโคนไปไหนมานี่มานี่เร็วมานี่เร็ว มานี่แล้วนี่ครับอีกตัวหนึ่งครับ มีหลายตัวอยู่ครับ ผมก็สิพามาย่างเบิ่งหัวนะครับเนาะ ว่ามาอยู่บ้านสิบห้ามื้อเห็นยังไงครับ อันนี้ก็เริ่มปลูกตะไคร้ครับ อันนั้นชะอมครับผมเสียบไว้ครับ มันบ่ค่อยได้ผลดอกสูตรนี้มันบ่ค่อยได้ผล ว่ามันมีโอกาสตายหลายกว่า มีโอกาสตายหลายกว่านี่ก็ปลูกมะพร้าวครับ มี ตะไคร้มีมะพร้าวครับ ที่ปลูกไว้ ชะอมครับ ปลูกแบบที่บ่บ่ค่อยรอดหรอกครับตาย ตอนนี้ก็เริ่มฝนก็เริ่ม ตกลิ่นๆมาเนาะครับเนาะผมก็จะพาย่างเลาะ หัวเลาะสวนครับ นี่ครับอีกต้นหนึ่งบักพร้าวผมปลูกไว้ ลองปลูกเบิ่งว่ามันจะได้กินหน่วยบ่จักปีมันจะได้กินหน่วยปลูกสูตรนี้ครับ ปลูกแบบสมัยใหม่ครับ <laughs> แต่ว่าหมด หมดได้หลายครับพี่น้องในสวนผมครับแต่บ่ใส่ถุงเท้านี่ครับขอโทษด้วยครับเด้อต้องใส่ ครับบ่ใส่ถุงเท้าที่ หมดหลายครับ นี่ครับ อันนี้ก็หญ้าครับ ตัดไปให้งัวไปแล้วครับ กำลังปงขึ้นมาใหม่ อันนี้ผมกำลังเพาะไว้เนาะครับเนาะ นี่ ก็มี ผักครับ ใบโหระพา อี อีตูครับ อีตูบ้านเราครับ กะเพรา แล้วก็บักเขือ เขือเปราะ เขือไข่เต่าครับ เขือยาวก็มีครับ อืม อยู่ร่วมกันนี่แหละครับ บ่ทันได้ปลูกครับ มีแต่ว่า ฟักทองผมปลูกฝั่งพู้นครับฟักทอง เดี๋ยวพาไปเบิ่งฟักทองนะครับเนาะ บักอึบ้านเราล่ะครับ เนี่ยครับบักอึ ฟักทองครับกำลังปลูก ปลูก ปลูกพร้อมกันแหละครับ แต่ว่าผมย้ายออกจากนั้นมา ลงแปลงเลยเนาะ มันก็เริ่ม เริ่มใหญ่ครับ ถ้าบ่เฮ็ดจั่งซี้ไว้นี่ครับ ไก่ <laughs> นี่ครับ ไปนั่นครับ มีบักพร้าวครับ สี่ต้นเรียงกัน พร้าวกะทิ พร้าวกินหน่วยครับ นี่ก็กะเพราครับที่หลงเหลือไว้ อันนี้บักหุ่งครับผม ตั้งแต่มาเนาะ มีหน่วยเดียวเนาะ ตอนนี้เขาก็เริ่มติด หน่วย หน่วยเพิ่มครับ เพราะว่า มันได้แสงเนาะครับเนาะผม แต่ก่อนมันรกเลยครับ หนาตึบเลย หนาไปหมดเลยครับ รกอื้อตื้อเลย เพราะว่ามีแต่ ต้นม่อนเนาะครับ ต้นม่อนนะ ต้นไหม เอ้ย ต้นม่อนครับ มันก็เลยถางออก พวกกอไผ่ครับก็สางออก บักนาวก็หลงเหลืออยู่ต้นหนึ่งครับ แต่ก็มีหนู มีลูกอยู่ครับ อืม มีลูกอยู่ ติดลูกอยู่เด้อครับพี่น้อง นี่ พอเขาได้แสง เขาก็เริ่มติดลูก หลายขึ้น เพราะแต่ก่อนมันรกเนาะพี่น้อง มีแต่รก <laughs> เออ ก็เริ่มมา พัฒนาสวนครับ นี่หน่อไม้ หน่อไม้ก็บ่ กินบ่ทันดอกครับพี่น้องเอ้ย ขึ้นมาตลอดเลย นี่ นี่หน่อหนึ่งครับ เห็นบ่ พู้น ขึ้นมาอีกแล้วครับ แซวสะเลยครับพี่น้อง ผมก็จะพาพี่น้องเบิ่งเรื่อยๆนะครับเนาะ นี่ครับนี่ นี่ขึ้นมาอีกสองคู่กันนี่ครับ นี่ เห็นบ่พี่น้อง <laughs> นี่ กินบ่ทันหรอกครับพี่น้องได้แจกเพื่อนบ้านไปก็หลายคนแล้วครับนั่น อยู่ผู้เดียวเนาะ อยู่ผู้เดียวกับ กับน้าครับน้าพิการ อีกคนหนึ่งครับอยู่นำกัน น้าน่ะก็เป็นเป็นเป็นน้องชายแม่ หายจากบ้านไปตั้งละตั้งโดน อยู่ดีก็โทรมาบอกว่ามาหับ เอามาหับเอามาเลี้ยงแหน่ว่าซั่นผมก็เลยเหมารถไปไปหับมาเลี้ยง เลี้ยงเขาได้ปีกว่าๆแล้วครับปีหรือสองปีแล้วล่ะครับ นี่ครับบรรยากาศฝนกำลังตก ฝนลิ่นๆครับ แต่ว่า ยอดนั่นน่ะขึ้นหลายหลายพี่น้องเลย ยอดไอ้ ขี้เหล็ก เออ ยิ่งตัดยิ่งแตกครับ เบิ่งพี่น้องบรรยากาศยามมื้อแลง ครับเบิ่งครับมีลุงกินน้ำนะครับ <laughs> เออบรรยากาศยามมื้อแลงครับมีลุงกินน้ำ นี่ก็น้องครับ ให้เบิ่งบรรยากาศตอนยามมื้อแลงนะครับเนาะ อืม อาจสิมืดๆแหน่จักหน่อยนะพี่น้อง นี่ครับ เห็นบ่ครับพี่น้องลุงกินน้ำ ผมเคยเห็นจั่งซี้โดนแล้วได้เนาะครับเนาะลุงกินน้ำ <laughs> ภาพอาจสิบ่ชัดเนาะครับเนาะเพราะว่ามัน มันเย็นแล้วครับมันมันสิมืดแล้วครับ อืมผมก็เลยเอาบรรยากาศยามมื้อแลงมาฝากพี่ฝากน้องนะครับเนาะ ว่าผมมาอยู่บ้านมีหยังเกิดขึ้นแหน่ เฮ็ดอิหยังไปแหน่ครับ พี่น้องก็คอยติดตามผมแล้วกันเนาะครับเนาะว่าผมสิเฮ็ดหยังแหน่ ก็สิเฮ็ดหลายรายการอยู่ครับ ปีหน้า ก็สิเฮ็ดจริงจังครับปีนี้อาจสิเฮ็ดแบบ เฮ็ดเอาแค่เฮ็ดได้เนาะครับเนาะเพราะว่า มัน มันมาโดยกะทันหันเนาะครับเนาะ เนี่ยพี่น้อง หน่อไม้ มีแต่หน่อใหญ่ๆครับกินบ่ทันนะครับ <laughs> ตัดตัดเที่ยวนี้ก็สิแจกพี่แจกน้องครับแจกเพื่อนบ้านครับ ผู้ใดเขาที่บ่มีหน่อไม้กินก็ไปให้เขาเนาะครับเนาะ คลิปนี้ก็ส่ำนี้เนาะครับเนาะไว้โอกาสหน้าผมก็สิพาพี่น้องมาเบิ่งใหม่ สวัสดีครับ